สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะมาให้เห็นความแตกต่างเพิ่มเติมนะครับของเพชรแท้จากแล็บทางซ้ายมือผม แล้วก็เพชรจากเหมืองทางขวามือผมนะครับซึ่งขนาด 3.33 กะรัตเลขสวยเลย มาดูกันนะครับเม็ดบนนะครับเพชรแท้จากแล็บนะครับราคา 500,000 บาท ส่วนด้านล่างนะครับเพชรแท้จากเหมืองราคา3,500,000 บาท ส่วนต่างถึง 3 ล้านบาทเลยนะครับคุณสามารถนำเงินส่วนต่างเนี่ยครับไปซื้อคอนโดดีๆได้เลยนะครับและผมนะครับก็จะเจอลูกค้ามักจะถามคำถามนี้เสมอครับจะรู้ได้ยังไงว่าวงไหนคือเพชรแท้จากแล็บวงไหนคือเพชรแท้จากเหมืองง่ายๆเลยนะครับเพชรแท้จากแล็บทุกวงจะมีบาร์โค้ดอยู่ตรงขอบเพชรซึ่งออกโดยสถาบัน GIA หรือ IGI โดยจะมีคำว่า LGD หรือย่อมาจาก Lab Grown Diamond หรือเพชรแท้จากแล็บกับ Serial Number ตรงขอบเพชรนะครับคุณลูกค้านะครับสามารถนำ Serial Number นี้ตรงขอบเพชรนะครับไปเช็คในระบบของ GIA หรือ IGI ได้ว่าสเปคที่คุณเลือกเนี่ยตรงกับใบเซอร์หรือไม่ อีกคำถามหนึ่งนะครับที่ลูกค้ามักจะสงสัยก็คือตัว Serial Number ที่อยู่ตรงขอบเพชรมีผลต่อความสวยงามของเพชรหรือไม่ ซึ่งผมขอตอบเลยนะครับว่าไม่แน่นอน เพราะมันตัวเล็กมากๆ คุณต้องเอาแว่นขยายขนาดถึง 10 เท่าไปส่องถึงจะเห็นครับ อยากได้เพชรแท้สวยๆ คุณภาพที่ดีที่สุดเพื่อคุณ กดหัวใจ กดติดตามนะครับ